ทำไมหนุ่มก็ขายลิปอะมึงชายแท้ขายลิปน้อยมาก
มัน ไม่ใช่ลิปสติกพี่มันเป็นลิปขึ้นลงเลยขึ้นลงเลย
ลิป
มันไม่ใช่ลิปสติกครับ
อ๋อลิป
ใช่ครับลิป
เอาอีบ้านก็รวยดีบ้านมีตังค์แล้วเนี่ย
ไม่ฝากด้วยนะครับถ้าบ้านใครไม่มีลิฟต์อย่างเงี้ยติดต่อผมได้เลยนะครับอ้นแต่จะทำลิฟต์แล้วก็ทำลูกให้เลย
ว้าว มึงตรวจเลือดออกมามันก็เป็นทรงเอ หลังจากวันนี้นะมึงจำไว้เลยนะใส่หัวไว้นะมึงเป็นทรงเอค่ะวิมึงทรงเอนะเนี่ยมันไม่รู้ตัววิอันนี้อะไรใหม่ๆเลยนะเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเป็นทรงเอ ตอนสัมภาษณ์ อุ้ยเลิศนะคนเอเฮ้ยรายการใหม่
ได้ได้
อ่ะแล้วถ้าไม่ใช่พี่
ถ้าไม่ใช่พี่ก็ไม่เอา ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะแล้วก็มาพบกับรายการทรง A2 นะคะ EP นี้พิเศษอีกแล้วเพราะว่าส่งตรงมาจากเมืองทะเลมันจะพิเศษยังไงไปดูกันเลยค่ะกับน้อง
ชื่ออ้นครับหรือว่าอ้นเล็กครับ
แนะนำตัวแบบเต็มๆชื่อจริงนามสกุลอายุ
สวัสดีครับชื่ออ้นครับหรือว่าอ้นเล็กชื่อจริงชื่อนพพลชัยชนะครับอายุ22จะ23ครับ
22ถึง23อุ้ยกำลังกินเลยเนาะแบบ20กว่าๆนี่ชอบนี่รู้สึกว่าผู้ชายอะตอนที่มันจะแบบแพรวพราวมากที่สุดเลยอะคือตอน20กว่าๆนะรู้
ผมก็แพรวพราวตั้งแต่17แล้วนะ
อุ้ย ถูกต้องถ้ามึงนั่งเงียบเหมือนตอนที่กล้องยังไม่ record นะไอ้อ้น อย่างเงี้ยถูกต้องอ่ะ อันนี้คนต้องอยากรู้ไหมโสดหรือว่ามีแฟนแล้ว
โสดครับ
ค่อยน่าคุยด้วยหน่อยถ้าสมมติว่าตอบว่ามีแฟนแล้วคือพี่ให้กลับบ้านเลย
ขออยู่ก่อนก็ได้พี่
เฮ้ยมันใช้ได้ว่ะเฮ้ยมันสู้มือว่ะ
มาไกลไงขออยู่หน่อย
มันเลิศอยู่เคยมีคนแบบทักว่าเราเป็นแบบทรงเอไหม
เยอะครับ
เช่นตำรวจ
ใช่ตำรวจบ่อยเลยเพราะเวลาทุกด่านเลยครับ
ใช่ไหมทุกด่านเลยป่ะ เห็นไหมล่ะแล้วใครอีกแม่ค้า
ทั่วไปอะครับพี่แต่ส่วนมากผมไม่ใช่ทรงเอไงผม
เอา
จะแอบเอมากกว่า
งั้นกลับบ้านได้เลยไปแอบเอก็กลับบ้าน <laughs> ไม่แต่อ้นอะคือทรงเอในแบบสากลน่ะที่ทรงเอเขาต้องพูดกับผมเสื้อผ้าอะไรเงี้ยคือดูเป็นทรงเอมากเลยนะขับรถแต่งปะ
ครับ ไม่ครับ
ก็คือใช้ชีวิต
ปกติเลย
ปกติเลย
ครับแต่แค่ชอบรอยสักเฉยๆสักแค่ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็แขนจักรแลไงครับ
แล้วสักเยอะปะ อ๋อไม่หน่อยเนาะ
ครับนิดเดียว
เออนั่นแหละ ลายสักแรกคือ
มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับตรงใต้สะดือ
อุ้ยพี่ขอดูหน่อยดิ
ได้ได้
ตายซะดูเลยอ่ะไออ้นเล่นแรงเลยอ่ะ
มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใต้สะดือ
ไหนนะ
เนี่ยครับ
ฮะ
เนี่ยพี่
อ๋ออันนี้
ครับใช่
มันมีหลายคนนะที่เริ่มด้วยการสักฟอนต์ภาษาอังกฤษอะพี่ก็เริ่มจากการสักฟอนต์ภาษาอังกฤษเหมือนกันทำไมถึงเลือกที่จะสัก
ใช่ ตอนนั้นมันช่วงเรียนด้วยครับแล้วมันห้ามสักผมก็เลยเห็นเพื่อนสักเลยอยากสักบ้าง
อ๋อแบบท้าทายระบบ
ก็เลย ใช่ครับ
แล้วรอยสักต่อไปคืออันไหน
มันเป็นฟอนต์อยู่ใต้ครับพี่
มึงเป็นอะไรกับฟอนต์ปะเนี่ยไหนกูขอดูหน่อยดิ
เอางี้มันถอดยาก
ใช่ใช่
มันถอดยาก
นี่พี่มันเป็นชื่อ
คือรายการเนี้ยสตูแอร์มันไม่ค่อยเย็นอาจจะต้องน้องชัดคะ
อ๋อ
ต่ออ่ะแล้วสักต่อไปอันนี้แล้วก็มา
แล้วก็มาฟอนต์อันนี้ครับเป็นชื่อเพื่อน
อ๋อ มันเริ่มจากอะฮะชื่อเพื่อน
ใช่ครับชื่อเพื่อน
ทำไมอ่ะ
คบกับเพื่อนมานานแล้วไงครับแล้วก็เวลามีอะไรทะเลาะกันมาหลายรอบ ก็เลยสักชื่อมันแล้วมันก็สักชื่อ
ฮะ แล้วตอนที่สักชื่อเพื่อนเนี่ยแฟนมีแฟนปะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อสักตอนโสดแล้วก็หลังจากสักอันนี้ปุ๊บมีแฟนปะ
ใช่ครับ ก็มีครับ
แล้วเขาว่าอะไรปะ
ก็ตอนแรกเขาคิดว่า
เขางงเหมือนพี่ปะ
ใช่ใช่เขาคิดว่าสักแบบชื่อผู้หญิง
อ่ะเห็นไหมงั้นก็แปลว่าพี่เป็นแฟนได้พี่งงเหมือนกัน พอเป็นอันนั้นปุ๊บแต่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไอ้เยอะๆเนี่ย
<laughs> สักหลังก่อนครับ
หลัง
ใช่ลามมาหลังแล้วก็
ไหนดูสิอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ซามูไรครับ
ซามูไรทำไมถึงเลือกซามูไรอ่ะ
ใช่ครับ ชอบงานญี่ปุ่นครับแล้วก็เริ่มสักมาแผงหน้ามาจักระแล้มาแขนเลยครับ
อันนี้ต้องแบบ อีกหลายอยู่เหมือนกันนะเพราะนี่ครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่เหลือ
อ่ะแล้วหลังจากสักปุ๊บอะคนมองเราเปลี่ยนไปเลยปะ
เปลี่ยนครับเพราะเวลาเราสักเราถอดเสื้อไลท์อะไรเงี้ยคนก็ชอบมองว่าเป็นทรงเอ
อ๋อแหมก็มึงทำทุกอย่างที่มันเป็นทรงเอเลยอะถอดเสื้อไลท์ด้วยชอบรอยสักอันไหนมากที่สุด
ชอบที่สุดน่าจะเป็นแขนครับ
เพราะ
แขนมัน ก่อนช่วงสงกรานต์แล้วผมไปเร่งสักไงก็เลยสักได้แป๊บเดียวก็เลยมันได้ขนาดนี้ก็ชอบ
คือ <laughs> ได้ขนาดนี้ก็เลยชอบเลย
ก็ ก่อนสงกรานต์ประมาณไม่กี่อาทิตย์เงี้ยแล้วผมก็ไปเร่งให้มันสักสักสักให้มันรีบเสร็จ
อ๋อแล้วพอมันเห็นเป็นรูปเป็นร่างปุ๊บก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราชอบถูกไหม
ใช่ครับชอบ
อ่ะจบเรื่องรอยสักแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อาชีพ
ธุรกิจส่วนตัวครับเกี่ยวกับพวกลิฟต์
ไม่ถ้าบอกธุรกิจส่วนตัวมึงต้องห้ามบอกกูว่ามึงทำอะไรเพราะมันส่วนตัว
ครับโอเคเลย
เอาใหม่ธุรกิจอะไร
ธุรกิจส่วนตัวครับ
แล้วทำอะไรอยู่ไอ้ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
มันบอกไม่ได้พี่
เพราะ
มันส่วนตัว
ถูกต้อง เอาดีๆขายลิฟต์
ครับ
ว่าแล้วปั๊มทำไมถึงเลือกขายลิฟต์อะมึงชายแท้ขายลิฟต์น้อยมาก
มัน ไม่ใช่ลิปสติกพี่มันเป็นลิฟต์ขึ้นลงเลยขึ้นลงเลย
ลิฟต์
มันไม่ใช่ลิปสติกครับ
อ๋อลิฟต์
ใช่ครับลิฟต์
เอาอีบ้านก็รวยอะดีบ้านมีตังค์นะ
ไม่มีกลางๆครับพี่
เนี่ยพวกกลางอ่ะแม่งคือรวยทุกคนชะนีไปจีบมันเลยบ้านมันทำลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ก๊อตนะ
กลางๆครับ
<laughs> ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลงออกเป็นธุรกิจของพ่อแม่ใช่ไหมแล้วก็รับมาตอนนี้ก็ช่วยงานที่บ้านถูกปะ
ลิฟต์ขึ้นลงครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ พ่อเปิดให้ต่างหากครับแล้วก็พ่อทำของพ่ออีกทีหนึ่ง
ฝากร้านนะคะฝากเขาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนโสดแล้วบ้านมี5ชั้นแล้วต้องการมีลิฟต์แล้วก็ต้องการมีเพศสัมพันธ์กับช่างที่มาติดลิฟต์
ห้าม ติดต่อผมได้เลยงั้น
ฝากเลยอ่ะ
ฝากด้วยนะครับถ้าบ้านใครไม่มีลิฟต์อย่างเงี้ยติดต่อผมได้เลยนะครับอ้นแต่จะทำลิฟต์แล้วก็ทำลูกให้เลย
ว้า อันนี้คือรายการทรงเอทราบใช่ไหมแล้วทรงเอในอุดมคติของอ้นคืออะไร
ครับครับ พวกสักเยอะๆแล้วก็ขับรถแฟชั่นตั้งแต่เสื้อรองเท้ากางเกงเงี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะอ้นอยู่ชลบุรีอ้นก็ต้องอยู่ใกล้ๆพวกวัยรุ่นออปชั่นป่ะแล้วอ้นใส่ป่ะ
ใช่ครับเยอะมาก อ้นไม่ค่อยได้ใส่พวก option อ้นจะใส่พวกแบรนด์อื่นมากกว่าไม่ค่อยได้ตามเขาพวกเฟดอย่างเงี้ยครับ
เช่น
ประมาณ
ตัวเองอะทำตัวโคตรจะทรงเอเลยแล้วบอกว่าตัวเองไม่ใช่ทรงเอเสื้อฟีดอะทรงเอเขาใส่กันนะ
มันแต่ก่อนครับแต่ก่อน
ไอ้นี่ใส่ปะไอ้หัวหมา
สมายฮาว
เออใส่ปะ
แต่ก่อนใส่ครับแต่โละขายไปหมดแล้ว
น่ะเห็นไหม เห็นไหมล่ะตัวเองก็ทำทุกอย่างที่เป็นทรงเออะแล้วขับรถอะไรตอนเนี้ย
ขับซีวิคครับ
โคตรจะทรงเอแต่งไหมล้อทองปะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ล้ออะไร
เดิมๆครับ
ล้อเดิมๆก็คือล้อแม็กมันใช่ปะ
ครับครับ
แล้วปกติแบบว่าไลฟ์สไตล์การแบบเที่ยวตอนวันกลางคืนอย่างเงี้ยชอบไปไหน
ชอบถ้ากลางคืนไปร้านเหล้ามากกว่าครับร้านเหล้ามากกว่า
เต้นยังไงตอนแบบเพลงเร็วๆอ่ะ
ถ้าเพลงมันไม่มีเพลงอะดิครับ
เอาบอกขอเพลงหน่อยสิกูอยากดูคนไม่ทรงเอหน่อยอ่ะกูขอดูท่าเต้นหน่อยกูขอดูท่าเต้นลูกเจ้าของลิฟต์หน่อยอ่ะ
เอาจริงอะพี่
เออพี่อยากรู้ ฟังนะนี่คือรายการสแกนทรงเอ อ่ะ อ้าว อ้อน มึงตรวจเลือดออกมามันก็เป็นทรงเอ หลังจากวันนี้นะมึงจำไว้เลยนะใส่หัวไว้อะมึงเป็นทรงเอค่ะวิทรงเอนะเนี่ยมันไม่รู้ตัววิอันนี้อะไรใหม่ๆเลยนะเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเป็นทรงเอ ตอนสัมภาษณ์ เฮ้ยเลิศนะคนเอเฮ้ยรายการใหม่ อะไรอีกในตัวเราที่รู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับทรงเอที่สุดอ่ะกูเริ่มขุดมาแล้วอ่ะทีเนี้ยอ่ะ
ใกล้เคียงเหรอพวกไปผับอะไรเงี้ยมั้ง
ต่อก็เที่ยวตอนกลางคืนใช้ชีวิตวัยรุ่น
พวกใช่เที่ยวกลางคืนพวกไปวัยรุ่นปกติครับ
สเปคที่ชอบดีกว่าอ่ะอันเนี้ยน่าจะรู้ได้สเปคที่ชอบ
ชอบขาวๆหมวยๆครับ
ใส่ท้องได้ใหญ่ปะ
ไม่ครับ
เป็นหมวยแบบไหนมันมีหมวยหลายแบบ
หมวยแบบ
ชนะดออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายแบบอาม่าหมวยปะ
โหอันนั้นมันก็เกินไปครับ
<laughs> เอาหมวยแบบไหน
หมวยแบบ
ถ้าสมมติว่าเป็นดาราสเปคเราดาราคือคนไหน
น่าจะแบบใหม่ดาวิกาอะไรเงี้ย
เฮ้ย <laughs> เชื่อป่ะแขก EP ที่แล้วอ่ะก็คือตอบใหม่ดาวิกา
ครับ
พี่ใหม่คะพี่ใหม่ป๊อปมากในหมู่ของทรงเอนะอันนี้คืออะไรใหม่ๆมากเลยนะแล้วมีใครอีกอ่ะนอกจากพี่ใหม่เผื่อจะมีช้อยสองให้แบบ
พี่ใหม่ไม่ได้ดูใครแล้วครับ
ไม่พี่ใหม่เนี่ยคือชอบเพราะอยากได้เป็นเมียหรือว่าชอบเพราะว่าอยากเป็นพี่ใหม่
ชอบเขาสวยครับ
อ๋อชอบว่าเขาสวยใช่ไหม
ใช่ครับเขาสวย
สมมุติว่าจะต้องมีแฟนถ้าเราปั้นขึ้นมาได้เลยเราโคลนนิ่งขึ้นมาได้เลยเราจะกำหนดให้เขาเนี่ยแฟนคนเนี้ยเป็นยังไง
อยากให้เขาทำงานเก่งๆหาเงินเก่งๆครับอืม
เพราะว่าเราก็ทำงาน
ใช่ครับ
ทุกวันปะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนทุกวันครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำทุกวันแล้วเข้าบางครั้ง
มีวันหยุดเหรอ
ใช่ครับ
หยุดวันไหนเผื่อแบบฟังนะอันเนี้ยเหมือนแบบสาวๆกำลังจ้องมองอยู่ มีอะไรจะกำหนดไหมว่ายูจะต้องเป็นยังไงถึงจะเข้ามาหาฉันได้
ถ้าจะเข้ามาได้หมดทุกรูปแบบเลยนะครับจะ
ไม่เลือกนั่นเอง
ใช่ใช่ได้หมดแต่ขอแค่แบบไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบผู้หญิงแบบไหนที่แบบว่าไม่ได้เลย
ก็แบบคุยกับเราไปนอนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
โหมึงฟังนะไม่มีใครได้ <laughs> ไม่มีใครรับได้กูก็รับไม่ได้แบบนั้นอะแล้วแบบไหนอีกนอกจากนอกใจอะไม่นอกใจไม่ได้แล้วหนึ่งอะ
ไม่ได้เลย ไม่ทำมาหากินอย่างเงี้ยครับไม่ได้เลย
โอ้โห ลำยองปะ
ลำยองเลย
<laughs> ใช่ปะผู้หญิงแบบนั้นเลยปะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำงานแล้วเขาก็ไป มีอะไรกับคนอื่นด้วยแต่ที่เหลือทั้งหมดทุกอย่างเลยเขาเป็นสิ่งที่เราแบบชอบหมดเลยแล้วมีแค่2ข้อนี้ที่เขาผิดเอาหรือไม่เอา
ไม่เอาครับ
ก็ชัดเจนว่าไม่ได้เลย2ข้อนี้นะคะใครที่อยากจะเข้ามานะคะถ้าเป็นแบบ2ข้อนี้ก็คือห้ามเข้ามาเลยแต่ว่า
อ่ะแล้วสมมติถ้าผู้หญิงขอเขามาเอาเฉยๆได้ไหมไม่เป็นแฟนก็ได้
ได้ครับได้
เอาสบายใจละ
งั้นพี่ว่าพี่ก็ได้
ครับ
ได้ไหมถ้าเกิดสมมติว่ามีคนแบบพี่อ่ะพี่ก็ใช้คำว่ามีคนแบบพี่เลยอย่าไปจำกัดเพศ
แบบเนี้ยอีเนี้ยเลยสมมติอย่างเงี้ย
แบบเนี้ย ไม่จริงๆพื้นเพอ่ะพี่คือผู้หญิงแท้
ครับ
แค่ลักษณะภายนอกอ่ะมันเป็นทรงเอไงเข้าใจปะแล้วเราชอบทรงเอเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้มันมีสูง พี่ไม่นอกใจ พี่ขยันทำงานพี่ทำงาน7วันเลย
ครับ
เท่านี้พอไหมเราสามารถจะมีลูกด้วยกันได้หรือยัง
ได้ได้ได้ครับ
อ่ะมึงตอบให้มันจริงใจหน่อยดิ
ได้เลยครับ
ได้หรือไม่ได้พูดออกมาเลย
ได้ครับได้ได้
อ่ะแล้วถ้าไม่ใช่พี่
ถ้าไม่ใช่พี่ก็ไม่เอา
โอ้โห ชอบเลยดิ ดูชอบ
ขอบคุณครับ
กูเค้นขนาดเนี้ยแล้วอะถ้ามึงตอบว่าไม่ได้อีกอะ อ้นกูจะเอาน้ำเนี่ยราดหัวมึงกูพูดจริงอ่ะสมมติว่ามันได้แล้วแหละมันไม่สมมติหรอกเมื่อกี้พี่ถือว่ามันเป็นการตกลงปรงใจแล้วแหละ
ครับ
พี่เรียกนายอำเภอมาแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันวันนี้เรามาเดทนั่งกินกาแฟจิบกาแฟยามบ่ายแบบอ้นอยากจะพูดอะไรกับพี่เป็นคำแรกที่เราไม่ได้เจอกันมาเป็นแบบ1 เดือน
พูดได้เหรอพี่
ได้พูดมาเลย พูดมาเลยพูดออกมาเลยพี่ได้แค่ไหนพูดออกมา สมมติ
ไม่เจอกันหนึ่งเดือนเลยนะ
ไม่เจอกัน1 เดือนแบบฮึมฮัมกันมา1 เดือนเลยคือแบบปกติเช้ากลางวันเย็นแต่ว่าเนี่ยเราห่างไป1 เดือนสมมติว่าไม่ได้เจอแฟนนานๆอะ เจอหน้ากันปุ๊บสิ่งแรกที่อ้นจะพูดกับแฟนอ้นคือ
ปะ
ไปไหน
ไปทำลูกครับไปทำลูกครับ
ว้า
อะ
ย ไอความต้องการเนี่ย
มัน
มันจะมากขึ้นไหมสำหรับผู้ชายอะพี่อยากรู้
ใช่ใช่ครับ มากมากครับเพราะผมมันติดด้วยมั้งพี่
หรอเป็นคนติด
ใช่ครับครับ
หรอ อุ้ยมึงเหมือนคนเรียบร้อยมากเลยนะเว้ย ไม่บอกเป็นคนติดการมีเพศสัมพันธ์ 1 อาทิตย์เนี่ยกี่ครั้ง
ใช่ครับครับ ทุกวันนะพี่
โหวันหนึ่งหลายๆรอบเลยปะ
ถ้าหนึ่งอาทิตย์ ใช่ใช่ครับ
ปกติชอบกับตัวเองหรือว่าชอบให้มี
มีอะไรมากกว่า
อีจริงเนี่ย
มีอะไรมากกว่าครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คือโสดแล้วทำยังไงอ่ะถ้าโสด
ครับ ก็ซื้อครับ
ฮะ ฮะ มาทำยังไงนะ
มัน
อ๋อก็ซื้อเลยเหรอแล้วเราก็แบบเปิดเผย
ครับ
open เลยเหรอว่าเราซื้ออย่างเงี้ย
ครับ
มันพูดกันได้เหรอหมายถึงว่าใน commu ที่น้องอยู่ในบริเวณที่น้องอยู่ก็คือเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะซื้อ
ใช่ครับมัน ใช่มันเป็นเรื่องปกติเลยแถวนั้น
ก็คือเด็กวัยรุ่นทั่วไปก็คือสามารถซื้อกินเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะหมายถึงว่าจริงๆแล้วอะเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อะพอได้ฟังอย่างนี้เรารู้สึกดีอะรู้สึกว่ามันไม่ต้องเป็นเรื่องที่มีใครผิดหรือมีใครถูกมันเป็นแค่เราเอาเงินไปซื้อความต้องการที่เราชอบถูกไหมแพงไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วแต่ที่ครับ
ถูกสุดเลยเท่าไหร่
1,400ครับ
แพงสุด
40,000ครับ
โห งั้นพี่เอา600ต่ำกว่าสุดนะนี่สุดแหลงอะจาก300พี่ออกเข้าห้องเองเอาไหมโอ้โหคิดนาน กูลดราคาให้มึงแบบสุดๆเลยมึงยังคิดนานอีกนี่พี่ลดให้ถูกสุดๆเลยนะแต่ว่าโอเคคุณภาพพี่อาจจะยังไม่ได้แต่มันมีสิ่งที่ราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีกว่าพี่นั่นคือนี่เลยค่ะแบล็กซีมูดโฟมล้างหน้าสูตรใหม่สารสกัดจากส้มสีเลือดมันจะไปช่วยบำรุงทำให้เรา
ครับ ครับ
bright เนี่ยมีประโยชน์ราคาถูก269เพียงเท่านั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็อย่าลืมเอาไปคู่ไปเลยอ่ะ269ตังค์มันยังเหลือเอาเซรั่มสับปะรดที่จะช่วยลดรอยดำลดรอยสิวลดรอยแก้เจ็บ2อย่างนี้นะใช้เพียงแค่7วันมันจะเห็นผลเลยแต่พี่อ่ะใช้ได้เลยทุกวันยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ
เธอตัวนี้นะคะเป็นมูดโฟมล้างหน้าตัวใหม่ของ Black Sea เป็นสารสกัดจากส้มสีเลือด niacinamide ช่วยเรื่องรอยด่างดำหน้ากระจ่างใสไม่ว่าจะแต่งหน้าหนาแค่ไหนหรือเลอะเทอะแค่ไหนตัวนี้เอาอยู่เหมาะกับใครคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเริ่มมีฮอร์โมนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์ใช้ได้หมดเลยตัวนี้ใครสนใจนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่1ขวดใช้ได้เป็นเดือนนะจ๊ะลืมบอกราคาน่ารักมากและที่สำคัญคือขวดนี้100 ml ค่ะเป็นมูดโฟมล้างหน้าคือแบบไหนรู้ไหมจ๊ะดูนี่ขออนุญาตเหน็บใหม่นะคะใช้แค่2ปั๊ม นี่ให้ดู4ปั๊มไปเลยนี่เห็นไหมมูดคือแบบว่าผิวเนียนละเอียดมากเลยตัวนี้เห็นไหมจ๊ะย้ำอีกครั้งนะคะเป็นมูดโฟมล้างหน้าส้มสีเลือดจำคำนี้ไว้ให้ดีรับรองว่าหน้ากระจ่างใสแน่นอนค่ะ
มาอันนี้จะเป็น signature ของรายการก็คือคำถาม3วิพี่จะถามเราแบบเร็วๆก็เลยให้อ้นตอบแบบเร็วๆเลยนะถ้าอ้นตอบแล้วมันไม่เร็วตามที่พี่ต้องการอ้นต้องไปทำลิฟต์ให้บ้านพี่ฟรีแต่บ้านพี่ชั้นเดียว
ครับ
มันมีลิฟต์แนวนอนไหมหมายถึงว่าปกติเขาจะทำตั้งแต่ล่างขึ้นบนบนลงล่างใช่ไหมพี่อยากได้หน้าบ้านเลื่อนไปหลังบ้าน
ครับ
พี่ขี้เกียจเดิน
ถ้าพี่อยากได้ก็ทำได้
อุ๊ย เขาเลิศนะเจ้านี้มาเรามาเข้าคำถามกันเลย
ครับ
คำถามแรก มือซ้ายหรือมือขวา
มือขวาครับ
พาดขึ้นหรือพาดลง
พาดขึ้นครับ
จูบหรือหอม
จูบครับ
บ็อกเซอร์หรือเกงใน
บ็อกเซอร์ครับ
outdoor หรือ indoor
outdoor ครับ
ช้าหรือเร็ว
ช้าครับ
บุ้ยทนหนอมัน
ครับมันทน
นานสุดเท่าไหร่
เป็นชั่วโมงอะพี่
โอ้โหหน้าท้องหรือหน้าเรา
หน้าท้องครับ
ขึ้นคอมหรือโดนคอม
ขึ้นคอมครับ
หวานหรือขม
หวานครับ
ซาดิสหรืออ่อนหวาน
ซาดิสครับ
วันไนท์หรือผูกมัด
ผูกมัดด้วยครับ
เล็กสั้นหรือใหญ่ยาว
เล็กสั้นครับ
ตกแต่งหรือเบสิก
เบสิกครับ
สดหรือถุง
สดครับ
เวลาเสร็จคางยังไง
โอ้ย
พี่ขอเป็นลิปแบบขึ้นลงก็ได้ทั้งนั้นนะ <laughs> เป็นเอาเป็นคน soft หรอหรือว่าไม่แต่ว่าซาดิสต้องร้องแรงๆดิแอปปะเนี่ยเอาจริงๆเลย
เอาจริงๆเลยพี่ต้องไปดู
เอา มันไปดูอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกเรื่องแบบเนี้ยเอาจริงๆอย่าแอปพี่อยากรู้ว่าตอนเนี้ยพี่ทำวิจัยอยู่พี่อยากจะเก็บการร้องของผู้ชายทุกคนอะไปทำวิทยานิพนธ์ส่งพี่จบปริญญาเอกพี่ขอจริงๆเลยไม่งั้นอาจารย์ดุพี่อ้นร้องไงเวลาอ้นเสร็จ1
ครับ
2 3
โอ้ย
อันนี้เป็นไปได้กว่าอ่ะชัดร้องยังไงลูก1 2 3อันนี้ถูกต้อง รู้เสียงร้องไปแล้วทีนี้บางทีเสียงเพลงอาจจะไม่เด็ดเท่าเนื้อหาเพลงเนื้อหาเพลงเลขมงคลเท่าไหร่
เลขคน52ครับ
จริงป่ะเนี่ย
จริงครับถ้าตอนนี้นะ
ยาวล่ะยาวตอนอ้าวแล้วมันมีตอนไหนด้วยเหรอตอนนี้คือตอนหลับเหรอ
ตอนนี้คือปัจจุบันครับถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ใช่
อ๋อเคยโมมาก่อนเนาะทำยังไงอ่ะฉีดให้มันพองขึ้นเหรอแล้วตอนที่แบบตอนฉีดอ่ะมันใหญ่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ ฉีดครับ ให้มันใหญ่ครับ ใช่ครับใช่ แก้วยังประมาณแก้วนะครับ
มันใหญ่เข้าไปในรูได้ด้วยเหรอวะมันยัดลำบากปะพอมันใหญ่อ่ะ
ลำบากครับ
แล้วอันนี้คือทำผ่านคลินิกหรือว่าทำกันเองแล้วไม่มีปัญหาอะไรไหมกับการโมเองอ่ะ
ทำกันเองครับ มีนะครับถ้าสมมติว่าทำกันเองอย่างเงี้ยเวลาเราฉีดสมมติฉีดกันไปเองเงี้ยเวลายามันลงหัวมันจะทำให้อักเสบครับแล้วมันยามันจะไปเป็นกองใช่ครับ
กองอยู่ใช่ไหมแล้วเราแก้ปัญหานี้ยังไงมันอักเสบใช่ไหม
ผ่าใช่ครับใช่
คือต้องไปผ่านโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ครับไปผ่าออก
พักรักษาตัวนานปะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่ง
โหเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเหมือนเรื่องไกลตัวแต่ความจริงใกล้ตัวนะพี่มีที่แนะนำด้วยนะ
ครับ
เขาจะดูแลเราไม่ว่าจะเป็นเพิ่มขนาดลดขนาดหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับท่านชายต่างๆแต่ตอนนี้เขาไม่ยอมซื้อพี่อะขายสปอนเซอร์เขาอยู่ถ้าเขาเห็นเทปเนี้ยเข้ามาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะส่งกลุ่มชายทรงเอเหล่านี้ไปแก้ปัญหากับคุณ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช่วยอ้อนด้วยนะ
ครับ
บอกดีมาซื้อพี่ผมหน่อย
มาซื้อพี่ผมหน่อยนะครับ
ผมมีปัญหา
ผมมีปัญหาครับ
ได้เหรอ
เลิศมากถือว่า 5-2 ก็เป็นขนาดที่มาตรฐานชายไทยอยู่ดีต่อให้ออกไปแล้วก็คืออันนี้ก็คือเพียวๆแล้ว
ครับ ใช่ครับใช่
หลังจากนี้ใครมาเจอเราก็คือเจอเพียวๆของกูแล้ว
ใช่
เลิศมากน้องอ้นเลิศเหมือนกันนะ
แต่เขาบอกว่าขนาดอ่ะมันไม่สำคัญเท่าลีลา
ใช่มันลีลาดีแน่เพราะว่าอาจจะโดนในลิฟต์เคยมาเคย
ไม่เคยครับ
อะไรเสียชื่อกลับไปทำซะ
ต้องลองแล้ว
เย็ดในลิฟต์แล้วปกติลีลาของเรามันแบบมันเป็นยังไงเป็นคนนุ่มนวลค่อยๆใช้
มันพูด
feel หรือว่าแบบอุ้ยชอบผลักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นแนวนั้นมากกว่า
เป็นซาดิสเหรอจับมัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ไม่มัดครับชอบตีชอบอย่างเงี้ย
ไอ้พวกหัวรุนแรง
เจ็บตูดแล้วอ่ะ
ตีเข้ามาเลยตีดิไอ้อ่อนตีอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เออครับครับ
แต่ก็รู้สึกดีเวลาที่ผู้หญิงเขาแบบว่ากรีดร้องอย่างเงี้ยเหรอลองไปหาแฟนในนรกดู
ครับ
<laughs> ขอเล่นอุ้ยวันนี้สนุกมาก เอาฝากผลงานในค่ะอยากให้แบบว่าคุณผู้ชมไปตามดูผลงานได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้ใน TikTok ครับชื่อหนวดครับหรือว่า IG pol_2578 ครับ
ฝากลิฟต์ด้วยชื่อบริษัทอะไร
บริษัทนกพลครับ
ชื่อเราเหรออ๋อทุกคนฝากด้วยนะคะบริษัทลิฟต์นะคะที่ไม่ใช่ลิฟต์ก๊อตยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะสนุกมากทุกคนไปติดตามน้องด้วยนะคะแล้วก็ฝากรายการทรงเอด้วยนะคะแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักนะคะสามารถเข้าได้เลยนะคะเรามีท่านชายแบบนี้ให้คุณทุก
ใช่ครับชื่อผมเลยครับ ครับครับ
EP นะคะยังไงฝากด้วยขอบคุณค่ะ
ครับ
เจอกันใหม่จ้า EP หน้า ไม่จริงหรอไม่เคยในลิฟต์อะกูว่าเคย
ไม่เคยครับไม่เคยมา
มึงลองสิ
มันไม่มีให้ลองอะพี่
มึงทำเลยเย็ดลิปสำหรับเย็ดอย่างเดียวเข้าใจปะ
แต่ก่อนมันมีอยู่ที่บ้าน